อันอันนี้เบาไปขึ้นนี่
เซี่ยงไฮ้เหมือนญี่ปุ่นเงียบสะอาดมากค่ะ ก็
อารมณ์อารมณ์ญี่ปุ่นอยู่
ที่เดียวกันแมน
อารมณ์ญี่ปุ่นแต่ว่าญี่ปุ่นเขาจะไม่มีตึกสูงอย่างนี้นะคือญี่ปุ่นเขาจะเป็นแบบ
มันอะไรไง
เป็นตึกสั้น
แผ่นดินไง
เป็นไหว
<laughs> แต่ไปไหมนี่
แต่ว่าอันนี้อะไรเนี่ยโอนามิ
อ่าแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นร้านฮิตใช่ไหมคะเราสั่งไปแล้วค่ะแล้วก็เหลืออีก เราเราต้องรออีกแค่หกสิบสี่แก้วค่ะ อันนี้คือน้อยค่ะปกติบางคนรอสามร้อยแก้ว
อ๋อหกสิบสี่คิวคือน้อยที่สุดแล้วตอนนี้
อันนี้คือน้อยค่ะ
คิว
บางคนเขาสั่งไว้แล้วเขาไปเดินเราก็เดินเข้ามาเนาะ
ยี่สิบแปดนาทีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปร้านอาหารกันนะเราเดินกลับมาเอา
ชาไข่มุกอยู่แบบที่ โอ้
หกสิบสี่คิวครับพี่
ร้านดังไง
เนี่ย
ชาไข่มุก ชาไข่มุกไปสี่คิวโอ้สี่คิว
ตกลงทำจมูกไหมคะทำแล้วครับแต่ไงเนียนไหม
เฮ็ดแล้วพี่น้อง ได้ทำนี่ล่ะ เข้าไปยังกันบ่ แม่ยี่สิบแปดคิว
นี่ครับก่อนค่อยเดินมาเอาของหวานต่อก็ได้นะ
ยี่สิบแปดนาที ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงกลับไปกินอยู่กรุงเทพฯลักษณะ
นี่ไงมันเป็นแก้วแบบนี้ไง
นี่มันจะเป็นแก้วอย่างนี้
ร้านดังแล้วมีมันมันม่วงเหรอร้านนั้นน่ะ
อ๋อ เหมือนคุยเตะมา
ใช่
คุยเตะมาก
เฮ้ยเต้
คุยเตะไม่แซมซื้อมาฝากเขาคนนี้กินบ่อยอยู่นะ
เออ
หาบอสกิน
ใหญ่มาก ตึกนี้มีเขาจะทำ
ใช่
เขาบอซื้อเครื่องอ่างบอ เครื่องสำอางจีน เหตุผลที่ร้านนี้มาเปิดเพราะว่าร้านข้างมันเต็มเขาก็เลยขาย
ก็เลยได้ขายกูจอมาแยมอยู่
แมน
เออ อะไรนี่ทำไมมันมันยาวเกินเมื่อกี้ จะออกไปชนชนบทหน่อยห้องน้ำนั่งยองๆดูดู
สวัสดีตาเออ
เออดีเนาะคิดถึงในสาย
เมื่อเมื่อวานนี่อยู่เทิงเครื่องบิน อันเด็กหน่อยหัวเราะฮ่าฮ่าคือจะเสียงขึ้นในตาอยู่ละ เสียงคือในตาครับ
เด็กน้อยอยู่ข้างหลังหรือเปล่าลูกฝรั่ง
เออ
มีมีมีลูกฝรั่งไหมอยู่ข้างหลัง
เสียงหัวขึ้นในตาครับ ดีใจกับพี่บ่าวนานาพอนะ
นี่ไงไปดูแว่นไหม ให้มันเข้ากับชุด
นัตตี้พอซื้อว่าแว่นตาเขาชนะอาราซีหามือน่ะไม่ได้คนซื้อให้ ฉันไม่เคยซื้อแว่นตาแพงๆนะทุกคนคือ ส่วนมากมีแต่คนนั้นคนที่ซื้อให้แว่นตาแพงๆก็คุณลูกแก้วซื้อให้แน่ พี่มินคอริซื้อให้แน่บอดเฟมซื้อให้แน่
พอโนด
บอดโนดก็ซื้อให้แน่ แต่ส่วนตัวเองไม่เคยซื้อไม่เคยซื้อแว่นตาด้วยตัวเองแบบแพงๆ มีแต่คนนั้นคนนี้ซื้อให้
เพราะฉะนั้นใครที่ได้ยิน
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ได้ยินก็โปรดซื้อ
พดพด
อ๋อ
ตอนนั้นท่านก็อยู่เกาหลีอยู่
ใครคนหนึ่งนะเดี๋ยวเราลืมชื่อ
แดนนี้ ขวาหัน เฮ้ยอยากอยากดู
เนี่ยค่ะรองเท้าออน
เขาอยู่บ่
ฮะ พี่เขาซื้อ
เขาอยู่เอาพี่เอาพี่เอาพี่เอาถือฮะแนตีเบิ้งเกือบพี่น้อง
ไปด้วยกันเหรอ
มึงก็ไปเบิ้งไงมึงมักใส่เกือบ กูบ่ใส่ ไป
เนี่ยไปดูเลย
จี คิว เหรออะไร คิว ยู เหรอเขาเอิ้นยัง
ข่าว
ออนข่าวออนข่าว
ออนข่าว
เอ็กคิว
ราคาเหมือนว่าเราไหมนี่
เสือไม่ใช่มืออื่น
โอ้มือมันหิมะเวนตี
อันนี้เป็นแบบซีรีส์หรือว่าคอลเลกชันของปีม้าค่ะ
อืมแล้วคือมาเนาะ อ๋อปีมา
มันมีอันที่พี่บาสชอบอ่ะที่มันเอ็กกับโรยเว่
ว่าจากได้แบบไหนค่ะแบบรองเท้าแบบแลนหรือว่าแบบรองเท้าแบบ
นี่เราอยากเราอยากได้นี่
ช่วยหน่อย
<coughs> ปกติผมผมมีแต่คนซื้อให้
ถูกมากนะครับ
คันซื้อเองกับ อะไรนะ
เสื้อผมอย่าลืมเสื้อชิโมโน่ผมเสื้ออะไรไม่รู้ เออมิมินิโซ เออ
พี่น้องไฟหนาวบ่จะวะ มือมืออื่นนี่พรุ่งนี้จะไป พรุ่งนี้พาพี่บ่าวนาไปดูหิมะ หิมะกับเรือไล่เนาะอันฝนตก
เฮ้ยเมืองนู้นน่าจะไม่ตกเพราะมันห่างกันอยู่
<coughs> ฮาตีมากอย่างเสือด้วยล่ะเอ้ย มีไอริเพ่อยู่กับเสือโรลา ยังล่ะ ปาดบอสบิ๊กเมคอัพแม่พี่ใครแต่ว่า
ย่านแฟชั่น
ไลฟ์สดไลฟ์สด สินเทียนตีแอนดึงดึงดึงเพลงนั้นแหมมันมีเพลงชื่อเขาร้องอันนี้อยู่นะ ชื่อเรื่องเรื่องมันคล้ายกันเหรอ
มามามาจีนเพื่อมาถ่ายเพลงนี้
ใช่นี่ไง นี่นี่มุมนี้ก็สวยนี่
หลงจีนสาว
เอาทายติ๊กต่อกันเนี่ย
เพลงจีนอ่ะ ชื่อชื่อชื่อเลยสื่อเลยสาวเนี่ย โอ้
ไทยลองเพลงจีกับซามกูลองพี่กูลองเพลงนี่
รองเท้าแบรนด์
อะไรเนี่ย
ที่เซี่ยงไฮ้ถูกมากค่ะเพิ่งไปต้นเดือน
หรอ ผมเป็นคนที่มาข้างนอกผมไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าแบบแบรนด์เนมทุกคนว่า
มันแล้วแต่คู่ค่ะบางคู่ก็ประมาณแบบพันห้าร้อยอยู่
เออ อ่ะ เอาเอาเอาเตรียมตัวแบบเอาเครื่องนี้ไหมอ่ะ เอาไหม บอกว่านับอย่างไฮสูอยู่เสือกกูขึ้นมา
แนะนำว่าแถวสนาม
สามสองหนึ่งแหม่เอาไหมโอ้ย เบ้าแน่มันได้ยินแน่
直播不要开了，
บอกน้ำเพื่อนเนี่ยเพื่อนมาอย่างไรพี่
直播要关掉的啊。
อ๋อเคยอยู่
不要不要开直播。
ไม่ไทยดิ
คือเขาแบบไม่ให้ไลฟ์
อ๋อ
ไม่ให้ไลฟ์สด
อ๋อ ถ่ายรูปอะไรเอาถ่ายรูปก็ได้มา ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปเอาถ่ายรูปมาเลย
ถ่ายคลิปนะหนึ่งสองสาม
เพื่อก็ได้เรียนไปเลย เราต้องลงเลย
ถ่ายรูป
บอสนักข่าวเราใครเย็นนี้
ถ่ายไปเลยลงพิมพ์ไปเลย
อันอันนี้ล่ะ
เออเป็นไรเขาถ่ายรูป ถ่ายรูปไปซื้อ เอามันอยู่ในอันนี้เหรอแอเรียนี่เหรอ
ใช่ค่ะมันเป็น area นี้ ใช่ค่ะไปชุมคอมมิวนิสต์ครั้งแรกที่นี่ค่ะ
ลูลูเลมอน
ให้เรื่องเหรอชาเด้อ
ไทยเบียว
จะได้ไปเอาให้
พี่น้องต้องติดต่อกันเด้อ เลี้ยวๆมันเนี่ยได้สุดกันถ่ายคลิปไปเบิ้ง
หนึ่งเก้าเก้าเสื้อบอสคืออะไรมีเลขเหรอ มีเลขที่บอก เขาก็หนึ่งเก้าเก้าเสื้อบอส ผมนี่ นี่ไงตรงนี้เขาไม่ได้ รีบเดินมา ตรงข้างก่อนนี่เลย เขาจะเห็นว่าเขาอะไรอยู่
ถ่ายรูปบ่
เออ
หนุ่มจีน ยืมปากยูซูมือพี่น้องเพลงนี่
ทำจมูกจะหล่อมาก
โปรโมทเพลงให้น้องบ่อยเบิกบาน
ทำจมูกทำแล้วครับเมื่อวานนี้หล่อไหม
หล่อมาก
อันนี้เราไปไหนพี่
เดี๋ยวเราไปร้านอาหาร ร้านอาหาร
อืมอาหารจีน
เป็นอาหารจีนค่ะสไตล์กวางตุ้งชื่อร้านเขาเถาจีค่ะ
อื
จีนแท้ๆเลยอยู่
ม
จีนแท้ๆกินอาหารจีนก่อน
เขากับจีนเนาะ
บอกน้ำตาลจ่ายตังค์ป้าให้หน่อยป้าอยู่แมคโครตอนนี้เอาปัว โทรหาหลานแต่ว่าโทรไปเขาอยู่ประเทศจีน
คือเราจะใส่มือ กำลังมอง
ต่อจบ
이게 아주 유명한
เขาอันนี้คือตำรวจเหรอตัวบีนะ
ฮะ
ตัวบีคือตำรวจเหรอ
ใช่หรอ
เอามันย่ามแบบว่านี่เนาะ
แค่นี้เดี๋ยว
เป็นมองช้อปปิ้งแต่ว่าเป็นมองกับเป็นมองเข่งกันไหม
แล้วมีแบบบางคนที่เป็น security อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เดินเฉยๆก็มี
ตามตุ้มหลอดสวยหลู่อยู่รังสูงเราซุยเราสู ลองมุงไรมุย
ลองดู
ยืมปากได้ไหมจะเอาไปอืมอืมอืม
คนแบบหน้าเกาหลีก็มี
นี่ไงคนหน้าเกาหลี
เอาไปพี่
คนหน้าเกาหลี
เออ
นาตีว่าคนแบบหน้าเกาหลีก็มีนะพะนะมึงสิไปถามมาให้หยังคนหน้าเกาหลีก็อยู่เมืองนี่สิ
จะคือกล้องอยู่คนหนึ่งนี่
เออ คนไหนหายาก อ๋อพี่เล็กพี่เล็กฝากซื้อเสื้ออยู่นะ
อ๋อ เดี๋ยวนะพาไปดูด้วยนะ
ป้าปูวะป้าปูวะบอกน้ำตาลโอนเงินให้หน่อยสันป้าอยู่ไม่ครัวปะนะ มันอย่างน้อ เอาข้างนอกก็วิวดีนะฟิวดีนะ กินเขาพี่น้อง อันนี้จะไลฟ์สดแบบฟรีๆไม่มีกลุ่มปิดนะวันนี้ต่างประเทศ
ซี อี โอ กับไปเที่ยวบ้านเกิด
อืม
อันนี้เขาสั่งออนไลน์ไว้เหรอบอใช่ไหม
ใช่
ใช่อันออนไลน์ อ๋อมันเป็น feel นี้แม่มันเป็น feel นี้
ชั้นสามจ้า
ใช่ค่ะเดี๋ยวขึ้นไปชั้นสาม
ไปเลยค่ะมีลิฟต์อยู่นะคะ
เราเป็นอะไรกับชั้นสาม
โอ้ยน้ำตาลเนี่ย ป้าปูบอกว่าชั้นสามเหรอ เน็ตเน็ตหลุดไรหุยแล้วมี
บางอันก็เล่นได้มั้งลิฟต์ลิฟต์ที่ลงมา โรงแรมเราก็เล่นได้อยู่
เหรอ
ไม่ อันนี้เล่นได้ไม่มีเน็ต
ใช่ไหมคะ
ไม่แน่ใจ
ใช่ค่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเข้าไป ถ้า
บอส